วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ คณะกรรมการประกวดวิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับเขต สำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ แปด จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยนายณัทธร รักษ์สังข์ ผู้อำนวยการกรมยุทธศาสตร์และสารสนเทศ พร้อมคณะกรรมการจากหน่วยงานกรมพัฒนาชุมชน กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ พิจารณาคัดเลือก ผลการดำเนินงานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลถ้ำสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร มีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด อำเภอ และผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พร้อมคณะกรรมการวิสาหกิจชุมชน ให้การต้อนรับ และนำเสนอผลการดำเนินงานของวิสาหกิจชุมชน ที่ได้ดำเนินการฟื้นฟูกาแฟโรบัสต้าของดีตำบลถ้ำสิงห์ จังหวัดชุมพร ให้เกษตรกรนำผลผลิตที่ได้มาแปรรูปเป็นกาแฟปรุงสำเร็จ กาแฟคั่ว กาแฟบด พร้อมให้ความรู้กับสมาชิกอย่างต่อเนื่องในเรื่องของการปลูกกาแฟ เกษตรกรสมาชิกวิสาหกิจชุมชนทุกคนผ่านการฝึกอบรมการผลิตกาแฟให้มีคุณภาพตามระบบ จี เอ พี ปัจจุบันมีสมาชิกจำนวน สี่ร้อยห้าสิบหก ราย พื้นที่ปลูกกาแฟจำนวน สองพันห้าร้อย ไร่ ผลิตภัณฑ์กาแฟของวิสาหกิจชุมชน มีจำหน่ายที่ศูนย์โอท็อปจังหวัดชุมพร ซึ่งเป็นของวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกาแฟบ้านถ้ำสิงห์เอง ตั้งอยู่ที่ถนนสายเพชรเกษม รวบรวมเอาผลิตภัณฑ์กาแฟและผลิตภัณฑ์สินค้าโอท็อปของจังหวัดชุมพรมาวางจำหน่ายด้วย และยังมีการเปิดร้านกาแฟสดเขามัดสี ตั้งอยู่บนจุดชมวิวเขามัดสี นำเสนอกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้บริโภคกาแฟสดได้ดื่มท่ามกลางบรรยากาศยอดเขาของทะเลชุมพร